ดกมากจ้ะ ตอนนี้ก็ไล่มาตัดหญ้าให้มะนาวของเรานะคะ ดูสิ เป็นก้อนเป็นพวงเลยค่ะ นี่เครื่องตัดหญ้าเครื่องล่าสุดที่พี่ภูมิซื้อให้นะจ๊ะ ใช้มาสักพักแล้วมันก็จะเก่าประมาณนี้แต่แรงมากๆเลยค่ะ เครื่องนี้นะคะ ซื้อมาราคา1,000 กว่าบาทนะคะ เพราะว่าแบตเตอรี่เขา 24 Vf นะจ๊ะ มันแรงกว่าเดิมค่ะ อันนี้เป็นแบตชุดของ 12 โวลต์ของเรานะคะ แบต 12V ของเราก็จะมี 3 ก้อนจ้ะ แต่ว่าใช้ดีที่สุดก็คือก้อนนี้นะคะ ชอบมากเลย แบตมิซูชินะคะ ส่วนแบต 24 โวลต์นี่ก็แรงสุดๆค่ะ แค่ 2 ก้อนแคทก็เมื่อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวแคทจะไปตัดหญ้าช่วยพี่ภูมิค่ะ เตรียมพร้อมค่ะ ไปช่วยสามีตัดหญ้าก่อนนะ จะเริ่มตัดเราก็ต้อง safety ด้วยแว่นตาป้องกันหินกระเด็นใส่ตาด้วยนะคะ เรามาเริ่มตัดหญ้ากันเลยค่ะ นี่เป็นช่วงแรกที่ใช้แบต1ก้อนนะคะ แล้วก็มาอีก1มุมค่ะ บริเวณนี้จ้ะ นี่นะคะ บริเวณนี้หน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็มุมนี้นะคะ ที่ใช้แบตก้อนแรกตัด ก็จะเป็นบริเวณที่ก้อนแรกตัดทำงานไปในช่วงแรกนะคะ นี่อีกหนึ่งมุมค่ะ แล้วก็มุมนี้นะคะ ใช้แบตก้อนแรกตัดเช่นเดียวกันค่ะ บริเวณนี้นะคะ เลื้อยมาจนถึงนี่เลยค่ะ นี่ก็คือแบตก้อนแรกนะคะ ที่ใช้ตัดไป จะมาตัดหญ้ามุมนี้ต่อนะคะ ดู คือมันรกมากเลยนะ เลื้อยไปจนถึงต้นมะนาวที่ดกๆของเราต้นโน้นนะคะ มะนาวต้นโน้นดกมากเลยขอบอกลูกใหญ่ด้วยนะ ทั้งดกทั้งใหญ่นะจ๊ะ อันนี้คือมันยังใช้ไม่ได้นะ เปลือกยังแข็งอยู่ เนี่ย นี่นะคะ มาแบบดกมาก เป็นพุ่มเป็นพวงเลยค่ะ ดู ดกมากจ้ะ ตอนนี้ก็ไล่มาตัดหญ้าให้มะนาวของเรานะคะ ดูสิ เป็นก้อนเป็นพวงเลยค่ะ เดี๋ยวแค่จะทะลวงออกไปในซอยนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งซอยที่รกมากๆเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้แบตหมดไป1ก้อนแล้วนะจ๊ะเราได้ผลงานเยอะพอประมาณเลยนะคะเดี๋ยวแคทจะมาเปลี่ยนแบตก้อนที่2นะคะ บีบแล้วก็ดึง แล้วก็ใส่แบต 24 Vf เหมือนเดิมนะคะ พร้อมลุยค่ะ